สวัสดีครับหมี Lucky Bear นะครับ วันนี้หมีจะมาแนะนำ ทางเติมเงินกับทาง Elastic Shop นะครับ เพราะว่า Elastic Shop เนี่ยรับเติมแทบทุกเกมนะครับ แล้วก็ราคาถูกต้นๆของประเทศเลยนะ สำหรับวิธีการเพื่อนๆที่จะ add ไปเนี่ยให้เพื่อนๆพิมพ์ Elastic Shop เนี่ยใน Facebook ได้เลยครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีลิงก์ไลน์มาเพื่อนๆ add แล้วเข้าไปคุยได้จะมีคุณบาสพร้อมบริการนะครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดีกับกาชานะครับ สวัสดีครับหมี Lucky Bear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Tower of Fantasy นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องVoid rifi Abyss นะครับ ซึ่งจะเข้าเร็วๆนี้นะครับ ตรงกลางเนี่ยนี่คือของเซฟจีน แล้วก็ซ้ายบนเนี่ยของโกบอลแต่โกบอลยังไม่เปิดนะ แต่ว่าเขาดันเข้ามาแหละ แต่ยังกดเล่นไม่ได้นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมจะมีของรางวัลนะครับ แต่ยังต่างกันอยู่นะ เพราะว่าของจีนมันเปิดไป ไกลแล้วไง แต่โกบอลเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะ อีกไม่นานก็ตามทัน เพราะว่าเร่ง patch มากเลยนะ เทียหลังกับไลลามาใส่คู่กันเลยนะ โอ้โห เบิ้ลขายมากตอนนี้นะเร่งเร่งมาก แถมยังไม่พอมีคอเดีย แล้วก็มีเนเมซิสก่อนหน้านี้มาขายเลยนะ โอ้โหหนักจัดหนักจัดเต็มมากเลยนะครับ ก็เพื่อนๆจะเปิดอะไรก็คิดดูดีๆ พยายามเปิดตัวที่เล่นยาวนะครับผม ต่อไปนะครับ เห็นไหมว่าเวลาเราผ่านด่านเห็นไหมมันจะมีคล้ายๆเป็นถังเนี่ย ถังเนี่ยภาษาโกบอลเนี่ยเขาเรียกว่า Void Energy ซึ่งอันนี้สำคัญมาก เพราะว่าเราจำเป็นต้องเอาไปซื้อ buff นะครับ เนี่ยครับ เห็นป่ะเราจะเอาถังเบียร์มาซื้อ buff สมมุตินะ ถ้ามีกดไฮโจมตีเนี่ย มันจะออกมา3 orb ถ้าเรากดไฮโจมตี orb โจมตีจะออก2แล้วมันจะสุ่มอีก1ไปป้องกันกับ sup ถ้าเรากดถ้าสมมติเรากดป้องกันคือตรงกลางเนี่ย มันจะออก ป้องกันมา2แล้วอาจจะสุ่ม support 1หรือโจมตี1ถ้าเราอันนี้3เนี่ย support ถ้าเรากดไปเนี่ยมันจะออก2 orb แล้วก็มีโอกาสออกโจมตีกับป้องกัน โดยสรุปก็คือว่าถ้าเพื่อนๆเล่นสายไหนเพื่อนๆก็เลือกสายนั้นแค่นั้นเองครับ เพียงแต่ว่าเราไปกดที่สายนั้นเนี่ยโอกาสที่ orb ของสายนั้นจะออกเยอะกว่าสายอื่นมันก็แค่นั้นเอง อันนี้มีขอพูดนิดนึงว่า buff พวกนี้เราสามารถดองได้แค่เดือนหนึ่งนะครับ แล้ว buff เนี่ยเราสามารถเก็บสูงสุดได้แค่8 buff นะเพื่อนๆต้องดู buff ให้ดีด้วยนะครับอันนี้คือเวลาตีบอสเห็นป่ะเวลาเราตีบอสเสร็จเราจะได้ถังเบียร์มานะครับ หรือว่าVoid Energy นะ อันนี้คือข้อมูลบอสนะครับ ถ้าข้างล่างตอนนี้เห็นป่ะโกบอลเนี่ยจะมีอยู่แค่5ตัว แต่ว่าอย่างที่บอกคือ1เดือนเนี่ยบอสมันจะสุ่มมาเอาเฉพาะ patch ที่มี ข้างบนคือจีนเห็นไหมครับว่าบอสตอนนี้เยอะกว่าเยอะ มันก็จะสุ่ม5ตัวไม่อันนี้คือที่มี ไปถามเคียวเบมาเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่มีตายตัวนะ อย่างเช่นเดือนนี้5ตัวนี้เดือนนี้5ตัวนี้ไม่มีนะ มันสุ่มมั่วเลย แต่ว่ามันจะเป็นบอสแค่ใน patch ณตอนนี้ที่มันมีแค่นี้ครับ อย่างของโกบอลเนี่ยตอนนี้บอสน้อยอยู่เห็นไหมก็จะแบบหน้าเดิมๆเลยพี่ม้าอย่างเงี้ย พี่ม้าพี่หมาอย่างเงี้ยแล้วก็พี่กวางประมาณนี้นะครับแต่เดี๋ยวอนาคตถ้า patch ตามจีนทันเนี่ยซึ่งหมีมองว่ายังไงก็ตามทันอยู่แล้วแหละโอ้โหดูเขาเร่งแบบเดือนหนึ่ง2เดือนอัพที 2.1 2.2 2.3 แล้วโอ้โหไวมากนะได้ข่าวว่าอลิซ่านี่จะเข้ามกราสิ้นเดือนด้วยนะวันที่22 23เนี่ยแหละถ้าเกิดหมีผู้ผิดขออภัยแต่ว่าน่าจะประมาณนั้นแหละคือเร็วเกินไปอ่ะ ไม่มีความจำเป็นเลยที่ คือตอนนี้เพื่อนๆต้องวิเคราะห์ตัวให้ดีนะตัวไหนที่เพื่อนๆไม่ใช้ยาวไม่จำเป็นต้องไปเปิดเลยครับ เน้นแต่ตัวใช้ยาว end game ของจีนพอเพื่อนๆต้องตอนนี้เกิดเราจะมองสเกลการใช้ตัวละครให้เราไปมองตัวละครที่จีน ว่าแต่ละทีมแต่ละท่าเขาจัดทีมยังไงแล้วเราเลือกตัวนั้นประมาณนี้แล้วก็เรื่องสำคัญก็คือ matrix ด้วยนะครับอันนี้สำคัญนะ ส่วนบอสเนี่ยหมีบอกจริงมันไม่ได้ยากถ้าเราเลือก buff เนี่ย8 buff เนี่ยให้ตรงกับธาตุเราให้ตรงกับไทยเราแค่นั้นเองครับ ต่อไปนะครับก็คือข้อมูล Void rifi Abyss นะครับอันนี้คร่าวๆให้เพื่อนๆอ่านนะว่าต้องเล่นอะไรยังไงบ้าง พอเรา ไปสุ่มบอสเนี่ยเห็นปะมันจะบอกว่ามี buff สีแดงสีเหลืองแล้วก็สีเหลืองสีเขียวเนี่ยเพื่อนๆอ่านเลยว่าจะป้องกันจะได้ max HP สีเขียว แต่ว่ามันจะมีปัญหานิดนึงก็คือว่า buff เนี่ย เราจะต้องเก็บ buff ยังไง อย่างตอนแรกเนี่ย buff ฟ้ากับ buff ม่วงจะไม่มีนะเพื่อนๆต้องไปเก็บ เพื่อนๆต้องไปสุ่มเนี่ยเขียวเนี่ยให้ได้ถึง3ก่อนพอสุ่มเขียว3เนี่ยมันจะมี buff ฟ้า ส่วน buff ม่วงเนี่ยเราก็ต้องเก็บ buff ฟ้าเนี่ย8อันถึงเป็น buff ม่วงอันนี้สำหรับเพื่อนๆที่ไม่รู้นะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองเล่นไปสักตา2ตาเดี๋ยวเพื่อนๆจะ get เลยเพื่อนๆจะลองอ๋อมาอย่างนี้นี่เองนะพอดูอย่างนี้อาจจะงงๆนิดหน่อย แต่คือ แล้วก็ คือจริงๆมันก็เลือก buff ไม่ได้หรอกเพราะมันสุ่ม buff ใช่ไหมล่ะแต่ว่าเราแค่ เราสามารถไปสุ่ม buff ได้ว่าเราจะเอา type ไหนบางทีออกสายโจมตีมามันอาจจะแบบเป็นโจมตีเราไม่ชอบแต่เราก็ควรเอาไงถูกไหมครับเพราะว่ามันไงมันก็ทำให้เราตัวละครเราเก่งขึ้นมันก็ทำให้เราได้เปลี่ยนบอสในการผ่านนะ แล้วก็ buff เนี่ยอย่างที่หมีบอกมันถือสูงสุดได้แค่8 buff นะเพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนๆต้องคำนวณ8 buff ให้ดีว่าเพื่อนๆอยากได้ buff ไหน แล้วก็อย่างที่หมีบอกครับบอสเนี่ยมันจะอยู่ได้แค่เดือนหนึ่งนะเดือนหนึ่ง5ตัวละครสุ่มเลยตาม patch อย่างของจีนก็ จะมากมายหลากหลายตาหน่อยเพราะว่าของเขาไปไกลกว่าเราเยอะนะ อย่างของโกบอลเพื่อนๆก็ <laughs> ก็น่าจะเห็นบอสตัวเก่าๆออกมาค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าก็มีเท่าที่มีอะนะตอนนี้นะ แล้วก็5ตัวละครของบอสเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเลือกได้อะไรได้อันนี้เป็นการสุ่มเองเลยของทางเซเวอร์ตอน1เดือนต้องบอกว่าของทางทีมงานหรือเปล่าวะอันนี้หมีก็ไม่แน่ใจนะคือ1เดือน5ตัว1เดือน5ตัว1เดือน5ตัวมันก็จะสลับหมุนเวียนไปเรื่อยๆไม่มีตายตัวนะ ไม่มีล็อกบอสนะเฮ้ยอย่างเช่นเฮ้ยเดือนนี้ก็ต้องแบบเป็นพี่ม้านะเป็นพี่กวางนะอะไรแบบนี้นะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับให้เพื่อนๆลองอ่านการเล่นดูนะครับ น่าจะช่วยทำให้เพื่อนๆเข้าใจได้ไม่มากก็น้อยนะแต่อย่างที่หมีบอกครับพอเดี๋ยวพอเขาเปิดระบบเนี้ยเพื่อนๆลองเล่นเลยพอเพื่อนๆเล่นปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆจะ get เลยเว้ยมันไม่มีอะไรยาก บางทีเราดูมันเหมือนเฮ้ยไอ้เนี่ยมี buff อย่างงี้มันเล่นยากหรือเปล่าวะจริงๆมันไม่ได้ยากครับเดี๋ยวเพื่อนๆเล่นสักพักนึงเดี๋ยวก็จะเข้าใจตัวเกมทุกอย่างนะครับผม แล้วก็ในโหมดเนี้ยVoid Rift เนี่ยที่เราลงกันปกติเนี่ยกับ Void Rift Abyss เนี่ยมันแยกโหมดกันเลยนะเพราะนั้นการที่มันคิดจำนวนนะการเข้าต่างกันนะของใครของมัน นี่ก็ส่วน buff นะครับทั้งหมดทั้งมวลที่มีรวบรวมมาเดี๋ยวจะมีอีกหน้าหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็ลองไปศึกษาได้จะสังเกตเลยว่า buff ม่วงเนี่ยมันบวกเยอะมากนะมันทำให้เราเล่นผ่านง่ายมากส่วน buff ฟ้าเนี่ยจะเป็นรองลงมาครับ ส่วน buff เขียวมันก็คือ buff ขั้นแรกคือ buff ขั้นต่ำเลย แต่ว่าเพื่อนๆสามารถที่จะอย่างที่หมีบอกครับว่าเราสามารถเก็บ buff เขียว3มันก็จะเป็น buff ฟ้าส่วนถ้า buff ม่วงเนี่ยเราก็ต้องเก็บ buff ฟ้า3อันนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับการเล่นนะ อันนี้ก็ข้อสำคัญเลยนะครับที่หมีมองเนี่ยก็คือพยายามให้เลือก buff เนี่ยให้มันสายตรงกับเราก็อย่างที่บอกแหละก็แค่เพื่อนๆเนี่ยเอาแต้มถังเอา Void Energy เนี่ยไปซื้อ buff ให้มันถูกทางแค่นั้นเองครับอย่างเช่นเราสายโจมตีเราก็ควรเลือกสายโจมตีถูกไหมสายป้องกันเราก็ควรเลือกสายป้องกัน ถ้าสาย sup เราก็ควรไปเลือกสาย sup เราไม่ควรแบบสมมุติเราไปเลือกสาย sup ไปเลือกสายโจมตีมันก็ได้ buff กับตัวเองที่มันไม่ตรงเพราะมันตีแรงถูกไหม อย่างเพื่อนๆแบบเขาเล่นเป็น main tank เนี่ยเพื่อนก็ควรจะเลือก เอา Void Energy เนี่ยไปกดตรงกลางคือสายแท้งถูกไหม เพราะว่าเราจะได้ buff ให้มันตรงกับสายเราอย่างเช่นถ้าเกิดสมมติเราเล่นสายแทงเอาเราไปกดสาย sup ก็ไม่ใช่ใช่ไหมกลายเป็นว่าตัวเรานิ่มแต่ว่าเราก็ไม่มี heal เพื่อนอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหม อย่างสายโจมตีอย่างเงี้ยสายโจมตีคืออันแรกเนี่ยหมีก็แนะนำว่าเราไม่ควรไปกดป้องกันกับ sup นะเพราะว่าไม่ได้ตรงกับเราถูกป่ะเพราะสายเรามันเน้นทำลายล้างครับเราเน้นจบไวเราเน้นฆ่าบอสไว เพราะว่าสายโจมตีที่หมีดูเนี่ย buff ฟ้า buff ม่วงเนี่ยมันมีผลมากกว่า buff เขียวมากเพราะนั้นมันจะช่วยทำให้เพื่อนๆเนี่ยผ่านบอสง่ายกว่ามากนะมีกับไม่มีเนี่ย ต่อไปนี่คือ buff ทั้งหมดนะครับ อันนี้หมีก็เอาข้อมูล buff ให้เพื่อนๆดูคร่าวๆด้วยนะครับอาจจะครบหมดอันนี้หมีไม่รู้นะแต่ว่าคือที่หมีลองเช็คมาเนี่ยมันก็มีอยู่ประมาณนี้แต่ทางโกบอลเนี่ยมันอาจจะมี buff อะไรเพิ่มมาใหม่ก็ได้นะครับแต่ว่าของทางจีนมันจะมีแค่นี้นะ เอายังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับแล้วก็คลิปนี้นี่ขอบคุณทางเคียวเบนะครับก็เป็นแอดมินของ Official นะซึ่งเคียวเบเนี่ยจะคอยตอบปัญหาของผู้เล่นนะในบอร์ด Official คือผู้ดูแลท่านอื่นก็ตอบนะแต่ว่าที่หมีเห็นคุณเคียวเบเขาทำงานดีมากนะแบบใครถามปุ๊บคุณเคียวเบตอบทันทีเลยแล้วตอบค่อนข้างดีมากด้วย แต่ผู้ดูแลท่านอื่นก็ตอบดีครับแล้วก็ แล้วก็คุณเคียวเบเนี่ยบางทีถ้าเกิดหมีไม่รู้ข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยบางทีหมีก็ถามแกบ่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้แกเล่นจีนอยู่ยาวไงแต่ว่าหมีไม่ได้เล่นจีนแล้ว เพราะว่าตอนนี้หมีทำ5เกมหมีต้องแบ่งเวลาทำไงทีนี้คือถ้าหมีเล่นจีนอีกเซฟนึงเนี่ยมันกลายเป็น6หมีก็ไม่ไหวแล้วไงหมีก็เอาแค่นี้แหละ ก็ยังไงก็ขอบคุณทางเคียวเบมากนะครับที่อุตส่าห์ให้ความรู้ยังเขาคือเอาง่ายๆเขาเป็นคนดีชอบแบ่งปันความรู้ชอบช่วยเหลือคนหมีก็ต้องสนับสนุนเขาถูกไหม แล้วก็เกิดบางทีเพื่อนๆมีข้อมูล TOF เนี่ยอยากถามอะไรก็ซิปไปถามแกได้นะที่ผู้ดูแลเนี่ยชื่อที่หมีขึ้นตรงขวาบนนี้ได้เลยนะครับ คือเขาตอบดีเขาที่หมีคุยแล้วเขาตอบดีเขาแบบ พูดจาดีแล้วแบบโอ้โหหมีทักไปนี่คือตอบไวมากนะจริงๆนะ ยังไงก็อาจจะเป็นข้อมูลให้กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะครับ เผื่อจะเป็นประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยเพราะว่าอีกไม่นานมันจะเข้าแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ขอบคุณสำหรับ top donate นะครับก็อันดับหนึ่งตอนนี้คุณคูเปอร์เพิ่งโอนเพิ่มมาให้เป็น 5,000 เดี๋ยวแกบอกว่าเดี๋ยวปีใหม่จะให้เพิ่มโอ้โหขอบพระคุณมากนะครับเพื่อนๆสามารถมา donate ให้หมีได้นะจะได้ขึ้นชื่อนะครับ แล้วก็อันดับ2คุณ saki 2,000 บาทนะครับคุณพลอยน้องพลอย 1,000 บาทขอบคุณจากใจจริงเลยนะที่สนับสนุนช่อง Lucky Bear นะครับอย่างเป็นทางการนะครับผมแล้วก็จะได้เป็นค่านมของหมีด้วยนะครับหมีโดดนมจุ๊บๆเลยนะ ก็อันนี้เผื่อใครอยากจะสนับสนุนหมีก็สามารถเข้า Facebook Lucky Bear LKB ได้นะครับแล้วก็โอนมันจะมีสลิป True Money อ่ะ Wallet อยู่ตรงข้างล่างเลยใต้คอมเมนต์เนี่ยเพื่อนๆสามารถโอนแล้วก็แจ้งสลิปมาได้เดี๋ยวหมีจะขึ้นชื่อให้หมีเล่นทั้งหมด5เกมคือหมีลงทุกเกมนะเพื่อนๆที่โอนสลิปมาคือจะขึ้นชื่อหมดเลย5เกมนะครับเอายังไงขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับแล้วเจอกันนะครับ